สวัสดีค่ะ วันนี้ เอลี่เฮาส์ เรามาเที่ยวน่านกันหนึ่งวัน อันนี้เป็น part ที่ห้าแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ดู part ที่หนึ่งถึงสี่ย้อนกลับไปดูได้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ เดอะวิว กิ่วม่วงนะคะ เป็นกาแฟจากดอยภูคา ก็ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นคาเฟ่แวะระหว่างทางก่อนที่จะขึ้นไปที่บ่อเกลือ ก็วิวสวยมากๆ อยากให้ลองแวะดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนหมายเลขสามนะคะ เส้นไปสปันของน่าน สวยงามมากเลยทุกคน ดูวิวสิ แต่แดดร้อนมากวันเนี้ย ร้อน แต่มันสวยมาก แล้วผึ้งก็เยอะมาก คืองง ความงงคืองงความผึ้ง ผึ้งตอมสุด
เจอร้านนี้ระหว่างทางนะคะ ยอดดอยแคมปิ้ง ยังไงลองแวะกันได้นะ เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ